แฟนจ้าจำสาวธิดาได้บอกหลายปีที่แฟนคอยรอส่งแรงใจ ช่วยที่ มา เข้าสู่วงการหลายปีที่แฟนเมตตา แรงใจ ที่แฟนให้มา
ขาย Power Amp Rtech นะครับจากราคาปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้พิเศษจัดไปเลย หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับบวกค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ เด้อนะครับขออนุญาต อ่าขอค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับกับ Power Amp Rtech นะครับขุมพลังนะครับขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองได้สบายเลยนะครับแน่นๆตึ๊บๆกันไปเลยนะครับกับ Power Amp Rtech หม้อแปลงสี่คอขนาดใหญ่ๆนะครับ ที อาร์ ฝั่งละสิบคู่นะครับพัดลมระบายความร้อนมาให้ถึงสี่ตัวนะครับการใช้งานนะครับ ปกตินะครับไม่มีเสียงจีเสียงฮัมนะครับ ทดสอบในวอลลุ่มในช่องที่หนึ่งนะครับ นะครับไม่มีคอกมีแคกนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็ถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทดสอบในช่องที่หนึ่งนะครับ
จะกล่อมแฟนให้คลายมองมนโชคดีทุกคน เจอ
ช่องที่สอง
แฟน ธิดาดาวดวงไม้สวัสดีค่ะ
นะครับใช้งานปกตินะครับ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับขออนุญาตบวกค่าส่ง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับจากปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ จัดไปนะครับ หกพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ร้านสมจันทร์ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับหรือว่ารับเองได้เลยนะครับอยู่ที่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใกล้ๆกับอำเภอวาปีจังหวัดมหาสารคามนะครับห่างจากอำเภอวาปี อำเภอวาปีประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับได้ Power Amp ไปขับเสียงเบสสิบแปดนิ้วข้างละสองนี่สบายเลยนะครับตึ๊บๆเลยนะครับโอเคนะครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
แม้นว่ามีดอกใบ ฝ ชื่อธิดาเอาไอ เสียเสียวใจ รักไปด้วยคนคิดฮอดเด้อคิดฮอดสาวหมอลำคนจน จะปลอมแปลง